สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำกินในถิ่นเรา วันนี้จะมาใส่ปุ๋ยขี้หมูแล้วนะครับเด็ก ปุ๋ยขี้หมูที่สั่งไว้เนี่ย ทุเรียนก็ใบเริ่มจะเขียวดีแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้หมูเพื่อสร้างไส้เดือนนะครับ จะใส่ ไอ้คราวที่แล้วที่ทำไปชุดแรกก็ขี้หมูก็สั่งไม่ได้ สั่งไม่ทัน เขาไม่มีให้ให้ครับ ก็เลยจะมาใส่รอบใบที่สองนี่ครับ เดี๋ยวเอาขี้หมูขึ้นรถครับ เดี๋ยวทยอยไปเข้าเอาเข้าไปในสวน เอาเรียงเรียงเรียงไว้ดีแหละ แต่ท่าดีแหละลงง่าย เดี๋ยวทยอยเอาไปลงนะครับ เอาไปทีละหน่อย เอาไปมากมันหนัก นี่ครับ เอาเข้ามาแล้วก็เอามาลง ลายลายไว้ก่อนนะครับ ใส่ไปต้นละสี่ลูกก็ ต้นละสี่ถุง อย่างต้นเล็กนี่เราก็ใส่แค่สามถุงพอนี่ เนี่ย ต้นเล็กก็สามถุงพอ ต้นใหญ่ๆก็อยู่ประมาณสี่ถุงก็ ลายลายไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวก็มา แกะถุงแล้วก็ ทำให้เป็นวงๆรอบๆไอ้ชายทรงพุ่ม มันก็อยู่ประมาณเกือบๆปลายๆทรงพุ่มครับ ให้มันอยู่ใกล้ๆรากรากฝอยอะ ให้อยู่ใกล้ๆปลายรากครับ นี่ครับ เอาลายลายไว้ก่อนนี่ครับ เดี๋ยวพอลายทั่วสวนแล้วก็เราก็จะมาแกะอีกทีนึง นี่ครับพอลายลายไว้แล้วเราก็ มาแกะถุงครับไล่แกะถุง แกะถุงแล้วก็ใส่เป็นวงกลมไปรอบๆต้นแบบนี้ครับ นี่ นี่ฮะ ก็ใส่หลากๆไปครับ เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้มั่ง เนี่ยอันนี้ยังไม่ชนกันเนี่ย นู่นลากตรงนู้นมา เออ เนี่ยต่อกันเป็นวงกลมไปเนี่ยเออนั่นแหละวางต่อไป เนี่ย ลากลากต่อไปเป็นวงกลมไปครับ วันนี้เอาลูกๆมาช่วยนะครับเนี่ย ใส่ตีนตีนโคกเลยครับ เพราะบนโคกเราจะไม่ใส่แล้วถ้าตอนเล็กๆก็ใส่บนโคกได้ ใส่เป็นวงกลมรอบๆครับชายชายใบเนี่ยครับ ไม่ให้ไม่ให้เลยชายใบมากครับเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวพอฝนตกชะมันก็ละลายออกมา เดี๋ยวไส้เดือนมันก็ทำ ทำให้ให้เป็นขี้เป็นอะไรรอบๆโคนเอง อันไหนมันกองใหญ่ๆก็เคลียร์ๆแผ่ๆมา เคลียร์แผ่ๆไป นี่ครับใส่รอบๆไปนะครับเนี่ย ใส่ไปแล้วเดี๋ยวสักประมาณครึ่งเดือนก็ ใส่เดือนก็จะ เยอะแล้วครับ พอใส่เดือนเข้ามาอาศัยอยู่ก็ทีนี้ขี้ใส่เดือนก็จะเยอะ แล้วดินก็จะฟูจะหลวม ใส่แล้วทำให้ดินแน่นนะครับ เนี่ยค่อยๆลากไปครับ ทำเป็นวงกลมรอบๆไปเลยเนี่ย เนี่ยแบบนี้ครับ อยู่ประมาณ ชายชายใบพอดีครับเนี่ย เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วก็ สัก สี่ห้าวันก็จะ เอาเคมีตามนะครับ เอาใส่เคมีพรมเอตามหน่อยนึง กระตุ้นครับกระตุ้นการแตกใบอ่อนครับ เพราะว่าปุ๋ยคอกเนี่ย ใส่แล้วมันอยู่นานแต่ว่า มันช้าครับ แต่เราใส่เพื่อสร้างไส้เดือนครับใส่ไม่ให้ดินแน่นครับ แต่ถ้าจะเอาเร็วอ่ะเอาเคมีแต่เคมีเราใส่บ่อยๆอ่ะดินมันก็จะแข็ง ดินมันก็จะไม่ฟูดินจะเสีย เราต้องสร้างไส้เดือนในสวนด้วยครับ ฟ้าก็ครึ้มเนี่ยวันนี้ ฝนก็จะตก ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวดูคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก่อนจากกันคลิปนี้ขอให้ผู้รับชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ ฝนมาพอดีเลยถ่ายเสร็จเนี่ยฝนเริ่มปล่อยแล้ว อ่ะเก็บถุง